สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ วันนี้มาดูด้านหน้านะครับ นี่ครับด้านหน้าครับ ตั้งแต่ ผมมาช่วงบ่ายๆ นะครับ ตั้งแต่เช้าบ่ สร้างอันนี้บ่ อยู่มุมนี่นะบ่
ฝั่งนี้พร้อมครับ
ฝั่ง อ๋อ ตัวที่บ่แล้วมื้อนั้นบ่
ครับ
อ๋อ ครับ นี่ครับ มันจะเป็นส่วนที่ยากแล้วนะครับ งานไม่ง่ายแล้วครับ มันก็เหมือนได้ตัดได้แต่งตลอดนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆ แล้วนะครับ ไม่เหมือนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่จะไปไวมากครับ วันหนึ่งวันหนึ่ง โอ้ ได้หลายตารางเมตรการมุง แต่พอมาด้านหน้าปุ๊บสะดุดทันทีเลย อย่างที่ผมว่านั่นแหละครับ เพราะมันต้องตัดต้องแต่งต้องเข้ามุมเข้าฉากให้เรียบร้อยนะครับ งั้นก็ FC ท่านใดที่ดูแล้วก็ใจเย็นๆ นะครับ เริ่มกลายเป็นงานยากขึ้นมาแล้ว ตีด้านหน้าด้านหลังนี่วันก็ตีแล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ถ้ามาเต็มๆ นะครับ เพราะมันต้องเป็นงานที่ต้องได้ตัดได้แต่งจริงๆ ครับ ให้เข้ามุมเข้าฉากนะครับ ใช้คนจำนวนมากไม่ได้ เพราะมันไปจากฝั่งไหนก็ต้องมุงไปจากฝั่งนั้น ใช่มุงแล้วอีกฝั่งหนึ่งมุงรับเลยไม่ได้นะครับ <coughs> ข้างบนก็ 3 นะครับ ข้างล่างก็ประมาณ 2 นะครับ เพื่อส่งกระเบื้องขึ้นไป ฮะ เห็นยัง เหยียบมือกัน อุ้ยครับนั่น เห็นไหมครับ แสดงว่าข้างล่าง 3 นะครับ ข้างบนก็ 3 นะครับ ต้องวางทีละแผ่นทีละแผ่นแล้วก็ตัด พักแล้วก็ตัด แล้วก็วางทีละแผ่นละแผ่นแล้วก็วับพัก พักแล้วก็ตัด อากาศ แดดก็ แรงพอสมควรนะครับแต่ว่าลมก็จะ แรงเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้ว่าพออยู่ได้ข้างบน
เหยียบขาหน้าเข้าเอง เงี้ยเงี้ยเงี้ยหลัง มือมันเคยยืนแต่นั้นยืนเนี่ยมันยืนเลยครับ
จากยื่นมือไปให้เขาเหยียบเนาะ จากสิโทษภัยแม่นบ่ มือเจ้าของมาไปป้าไว้เขาเหยียบเว้ย ก็หยอกเย้าเช้าแย่กันนะครับ บรรยากาศการทำงาน สนุกไปด้วยทำงานไปด้วย เริ่มมีปัญหานะครับ แผ่นนี้นะครับ
อุ้ยหุ้ยเนี่ยมันอุ้ยอุ้ยหุ้ย ลูกหาง ไปต้องเป็นมาลาย เหยียบมือไม่ได้ ได้เลย ล้างน้ำมันก็ ล้างน้ำมันเลยเจ๊ขอล้างกันนะ เอาเนี้ย ขอล้างเลยจับแผ่น
นั่นคือรางน้ำฝนนะครับ ไว้เชื่อมต่อ ระหว่างแผ่นที่ เป็นร่องนะครับตรงร่องตรงนี้ครับระหว่าง กระเบื้องตรงนี้นะครับจะมีช่องว่าง นะครับนี่ ตัวนี้ครับ ยิงเก็บนะครับ ยิงด้วยเกลียวปล่อย
เยอะๆ ใครจะเอายกมือขึ้น
มาดูกันวางราง เป็นร่องน้ำนะครับ เวลาฝนตก นี่ จะใช้ เป็นอลูซิ่งนะครับ เรียกว่าเมนท่านชีต
เอาขึ้นมาอีกแผ่นหนึ่ง ขึ้นมาอีกแผ่นหนึ่ง อันนี้แผ่นนี้หมู เอา เฮ็ด
เอาตัวนี้แหละเนาะ มันสิไปชนตัวนี้สิ
เอาเฮ้ย หมูห้องกี้
ชนเชิงชายเฮา
เอา เดินทางผ่านมาขายเมืองมา
ยังบ่รอดเชิงชายไป
นี่เริ่มวางแล้วครับ
เจ๊รับด้วย ตัวนี้ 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 เดี๋ยวมันจะตกแตก สองตัวนะจ๊ะ สองตัวนะจ๊ะ อีบอ อีบอ
เอาลงมา เออ มันอีกอยู่ตรงนั้น
เอาเนี่ย ขึ้นไปลองล่างนะ ลอง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อสอง มันต้องซื้อสองแถมสี่
ปลายของแผ่น
ล้างน้ำไหม
รางน้ำต้อง
ไปเพื่อนบ้านลุงกันรอด
เลย แผ่นกระเบื้องลงมานะครับ จะทำให้น้ำไหล ไม่ไหลเข้าด้านในตัวบ้านนะครับ ก็นี่ก็คือบรรยากาศช่างมุงกระเบื้องด้านหน้านะครับ มาดูว่า จะเหมือนด้านหลังหรือเปล่านะครับ ผลปรากฏว่า ไม่เหมือนด้านหลังนะครับ เพราะผ่านการตัด เพื่อตัดให้เข้ารูปทรงนะครับ เป็นการที่ยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ นะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ